ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่า แก้กรรม เรื่องแก้กรรมทำไม่ได้ไร้สาระ มันควรจะแก้ที่ตนใช่หนไหน คิดเสียก่อนและค่อยทำจงจำไว้ จงแก้ไขที่ใจตนจึงพ้นภัย กรรม กรรมคือการกระทำ เมื่อเราได้กระทำกรรมอะไรขึ้นมาแล้ว มันก็คือเหตุแห่งกรรมที่เราได้ก่อขึ้นมาเองนั่นเอง ซึ่งจะตามมาด้วยผลของกรรมเสมอ ซึ่งถ้าเป็นเหตุแห่งกรรมดี ผลตอบสนองคืนก็เป็นผลแห่งกรรมดีเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากเป็นเหตุแห่งกรรมไม่ดี ที่เราจะได้ก่อขึ้นมาแล้ว ก็อย่าหวังเลยว่าผลที่เราจะได้รับในการข้างหน้านั้นจะดีได้ มันไม่มีทางหรอก แล้วก็อย่าคิดด้วยว่าจะกลับไปแก้ไขกรรมได้ ก็ไม่มีทางเช่นเดียวกัน ใครล่ะที่จะสามารถมีอภินิหารเก่งกาจสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ เพราะทุกๆชีวิตมีแค่เพียงปัจจุบันเพียงอย่างเดียว คือเดินหน้าสู่ความตายด้วยกันทุกๆชีวิตเท่านั้น ถ้าการแก้กรรมมันมีจริง เราก็สามารถย้อนอดีตกลับไปแก้ไขกรรมที่เราเคยทำผิดพลาดมาแล้วได้ ฉะนั้นแล้วตอนนี้ร่างกายของเราแก่ชรามากแล้ว เราก็สามารถย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กได้ละสิ มันใช่หรือ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ มันก็ผิดหลักธรรมชาติไปแล้วล่ะ ทางที่ดีเราควรแก้ไขที่ตนเองก่อน ก่อนที่จะทำอะไร ก็ควรที่พินิจพิจารณาไตร่ตรองให้ดีเสียก่อนจะดีกว่าไหม จะได้ไม่ต้องมาลำบากใจว่าเราไม่น่าทำอย่างนั้นเลย เราไม่น่าทำอย่างนี้เลย เพราะถ้าถึงเวลานั้นมันก็สายเกินไปแล้วล่ะที่จะไปแก้ไขได้ เพราะปัจจุบันเราทำเต็มที่แล้วดีที่สุดแล้ว จะใหญ่จะต้องเป็นห่วงอนาคตด้วยเล่า เรื่องแก้กรรมทำไม่ได้ไม่มีหรอก แก้ที่ใจตนเองก่อนดีกว่าไหม ทำดีแล้วไม่ต้องคิดจะแก้ไข พึงพอใจในสิ่งที่ตนเองทำ กรรมจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิต ต้องทำใจชำระจิตอย่าผิดซ้ำ ลืมได้เลยใครคิดจะแก้ไขกรรม แก้ที่การกระทำตนไม่จนใจ ใครจะดีเลวยังไงเรื่องของเขา ใจของเราอย่าเอาเขามาแบกไว้ อย่าหลงตามติดร่างแหจะแพ้ภัย เพราะกรรมใครก็กรรมมันรับกันเอง ไม่จำเป็นต้องแก้กรรมทำไม่ได้ ไม่เคยมีบัญญัติไว้ไม่เคยเห็น ฆ่าคนตายแล้วกลับไปแก้ไขใครทำเป็น เท่าที่เห็นตั้งแต่อดีตไม่เคยมี จะให้ดีต้องแก้ที่ใจตนก่อน ทุกขั้นตอนออกจากใจในตอนนี้ การกระทำก็ต้องคือกรรมจำให้ดี ชั่วกับดีมีแค่เรากำหนดชะตา อย่าคิดว่าทำไปก่อนค่อยแก้ไข พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้มันไร้ค่า อย่าประมาททุกลมหายใจให้ศรัทธา รู้คุณค่าชีวิตนี้ดีนักแล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านเทอญเจริญพร